สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมรายการแรงงานสัมพันธ์ NEWS สำนักแรงงานสัมพันธ์จัดประชุมคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ ไปรับชมกันเลยค่ะ
วันศุกร์ที่ 25 กรกฎาคม 2568 เวลา 10:30 น.นายพงศ์กวิน จึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ ครั้งที่ 3/2568 ณ ห้องประชุมส.นิคมจันทรวิฑูรย์ ชั้น 5 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยมีเรือเอกสาโรจน์ คมคาย อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นกรรมการและเลขานุการ มีกรรมการฝ่ายนายจ้าง ฝ่ายลูกจ้าง และฝ่ายรัฐ เข้าร่วมประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยที่ประชุมมีมติดังนี้ 1. เห็นชอบร่างประกาศคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ เรื่องมาตรฐานขั้นต่ำของสภาพการจ้างในรัฐวิสาหกิจ และเรื่องหลักเกณฑ์การจ่ายค่ารักษาพยาบาลกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย ค่าทำศพกรณีตาย อันมิใช่เนื่องจากการทำงาน เพื่อรองรับสิทธิบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ พร้อมมอบหมายให้ฝ่ายเลขานุการดำเนินการเสนอกระทรวงแรงงาน เพื่อเสนอคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบร่างประกาศต่อไป 2. เห็นชอบให้การยางแห่งประเทศไทย จ่ายเงินสวัสดิการค่าเช่าบ้านให้แก่พนักงานและลูกจ้างประจำ เท่าที่จ่ายจริงในอัตราไม่เกิน20% ของเงินเดือนหรือค่าจ้าง และอย่างสูงไม่เกินอัตราสูงสุดตามที่พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยค่าเช่าบ้านข้าราชการกำหนดโดยอนุโลม โดยให้มีผลตั้งแต่วันที่คณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบ และ 3. เห็นชอบให้การประปาส่วนภูมิภาคจ่ายเงินช่วยเหลือค่าเครื่องแบบปฏิบัติงานทั่วไปให้แก่พนักงาน และการจัดสรรเครื่องแบบปฏิบัติงานเฉพาะให้แก่พนักงานและลูกจ้าง รวมทั้งการจ่ายเงินช่วยเหลือเพื่อร่วมเป็นเจ้าภาพงานศพและเงินค่าพวงหรีดให้แก่พนักงานและบุคคลในครอบครัวของพนักงานตามที่เสนอ โดยให้มีผลตั้งแต่วันที่คณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบ
ท่านผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารด้านแรงงานสัมพันธ์ได้ที่เว็บไซต์และ Facebook สำนักแรงงานสัมพันธ์ YouTube แรงงานสัมพันธ์ NEWS อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำนักแรงงานสัมพันธ์เป็นองค์กรหลักในการสร้างแรงงานสมานฉันท์ ยึดมั่นหลักสุจริตใจ สวัสดีค่ะ